สวัสดี FC ของช่องเราทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าที่อากาศแจ่มใสและเป็นเช้าแห่งความเป็นมงคลครับเช้าวันศุกร์ที่ 19 มกราคม 2567 นะครับซึ่งเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ที่ มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลสำหรับ FC นะครับผมให้ FC ชมไม้มงคลของบ้านนะครับบ้านแมนตากศิลาโดยผมแมนตากศิลานะครับนี่ก็คือต้นกุหลาบหินนะครับซึ่งเป็นไม้ดั้งเดิมนะครับที่มีในประเทศไทยเรามานานแต่จริงๆแล้วไม้ต้นนี้นะครับ มีถิ่นกำเนิดในมาดากัสการ์นะครับเซาท์แอฟริกานะครับแล้วก็ เอเชียนะครับบางส่วนนะครับซึ่งต้นนี้ให้ดอกสีแดงครับเป็นไม้ที่ออกดอกสีแดงนะครับสวยมากๆและเป็นไม้ที่มีความคงทนนะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นใบเขาทั้งหมดนะครับส่วนด้านบนเป็นช่อดอกนะครับแทงยาวขึ้นมาแล้วก็ชูช่อดอกสีแดงสวยมากๆนะครับตอนนี้สวนของเรามีเสียงนก <laughs> ร้องอยู่รอบๆสวนนะครับ เป็นบ้านผมเป็นบ้านสวนนะครับบ้านแมนตักศิลาเราเป็นบ้านสวนเพราะฉะนั้นFC จะได้ยินเสียงนกนะครับ เป็นคอรัสในการทำคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดแชร์กดวิวและเทครีวิวด้วยนะครับ บ้านของเรานั้นนะครับ ให้ชมต้นไม้ที่สวยนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจก็ค่อยติดต่อผมมาที่เบอร์ที่ทิ้งท้ายไว้ด้านล่างขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านได้รับสิ่งดีๆ มีโชคลาภได้เงินทองร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามที่ตั้งใจผมจะรีวิวต้นไม้ทุกวันอย่างน้อยวันละ 2-3 ต้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้โชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ